เอานี่นะฮะ โอ้โหหน้านี่ห้องแคสเกมผมนะ ห้องแคสเกมของผมนี่ก็จะเป็นแบบ อะไรเดีย พัดลมแอร์แต่แอร์ไม่มีจะเป็นพัดลมแอร์นะฮะ ฮาตาริ air cooler นะ โอเค map เก้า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 นะ รอเล่น เราจะเข้า map เก้าเก้า เก้าวะ น่าจะไหนขอไปดูก่อน ผมก็ไม่รู้นะจำไม่ได้ไง น่าได้จริงๆ ใครที่รู้นี่ก็จะรู้ใช่ไหม ชิเมะชิเมะ <laughs> ชิเมะนะ ก็ ที่ผมมาอยู่ที่เนี่ยจะเอาชีวิตรอด จะปรับได้ไหมนะฮะเดี๋ยวขอปรับไปก่อน skin ผมก็นี่ลง ลงมาไม่ค่อยเยอะจริงไหม เดี๋ยวเนี่ย skin มามีแค่นี้ บาวเซอร์แป๊บนึง นี่ขอ เซิร์ฟเวอร์นะฮะวันนี้ก็จะมาเล่นแบบนี้เพราะว่า ผมว่าทุกคนต้องต้องการแบบนี้กันนะครับ ไปดูกันไปดูกัน เราเราเราหุ้ยเนี่ยที่ผมเอาชีวิตรอดเนี่ยมันจะมีบอกมาให้เดี๋ยวผมจะหาบ้านหมกที่ปลอดภัยกว่านี้นะฮะที่อยู่พออยู่ได้ด้วย อันนี้ไม่เอา ตรงนี้เอาก็ได้นะฮะ นี่คือผมชอบใช้โปรแกรมนี่ไง แก้บั๊กนะฮะมันแก้บั๊กไหมครับมันจะบั๊กเนี่ยลื่นกับไม่กระตุก อ่านี่บ้านนี้ก็พออยู่ได้อยู่นะ มีเตียงไม่มีเตียงอ่ะต้องไปหาคนแกะ ไปขอจุดไฟก่อนไฟมีตั้งเยอะแยะ นะผม เดี๋ยวจะไปหาคนแกะก่อนโฮ้ย
จะไปไหนล่ะเพื่อน
โอเค
กลับบ้าน แกมีเนื้อสัตว์มาด้วย
โอเคครับ อ้าว มีอยู่แล้วก็เอาไปสองอันเลยแล้วกัน แบบนึงโห ขอนี้ ไม่พอใช่ไหม โอเคครับ เราจะไปล่าแกะกัน ย่า จำบ้านได้ไม่รู้แต่ หมู่บ้าน เอ็ม บี ซี น่าจะไม่มีแกะ เตียงนอนหมู่บ้าน เอ็ม บี ซี น่าจะมีนะ ขอดูก่อนเพราะว่าผมจำไม่ได้ไง ในนี้น่าจะมีขอดูก่อน ไม่มีว่ะ มันต้องมีดิมีได้ไงอ่ะ เข้าไปดูเข้าไปดู ไม่มี อีก อะไรครับเนี่ย ทำไมไม่มี คุณทำไมไม่มี เอ้ยนี่ก็มีของให้ใช่ไหม โอ้ยชุดเกราะมีด้วยโห ชุดเกราะมีก็ไม่บอกนะฮะ โอเคใส่ไปก่อน แป๊บหนึ่ง มาใหม่มาใหม่นะคะเพื่อนออนไลน์ผมโทรมานะฮะไม่มีอ่ะ ผมต้องลงไปหาคนแกะแล้วมั้งเนี่ย ต้องทนแล้วไปครับ ถ้าหาคนแกะไว้ได้ก็จบแค่นี้พอ ไม่มันเลยนะตอนนี้ นี่ไง คนแกะน้อย อย่าเฮีย ได้หนึ่ง เราผมต้องหามาแถวๆนี้นะฮะ ทำไมไม่มีวะ ขอดูก่อน นี่ไง มีหมูด้วย หมู หมู หมูโอ้ยเจ้าเจ้าเจ้า ได้เนื้อมาไหม น่าจะได้ไหม ย่าย่า ลูกแกด้วยย่า อืม อืม ไม่มีฮะ นู่นนะฮะ โอ้โห มีเยอะด้วย ไม่รู้จะได้ไหมฝูงเยอะขนาดนั้น ไปครับ ไปครับ ตืบ หนึ่ง สอง โอ้ ได้มาครบเลย แต่เราขอตัวนี้ก่อน ย่า ไปครับ เรารีบกลับบ้านนะฮะ โอ้ย น่าจะเอา เอ็ม ซี พี Master มาเล่นด้วย มันถือว่าโกงไง ก็เลยผมก็เลยมาเล่นแบบนี้นะครับ ไปครับ ไปครับ ไม่ใช่บ้านนี้นะ ผมไม่ได้บ้านนี้ จะจำได้ ไม่มีมั้ง เออ นี่ครับเนี่ย แล้วเราก็ต้องมาทางนี้นะ เอ้ย มันจะไหม้เปล่าเนี่ย <laughs> เอ็ม ซี พี ทำมั่วแล้ว โอ้ นี่ปะวะ น่าจะใช่ อันนี้มั้ง เออ นี้ไง ไปครับ ครับขนแกะปุ๊บไปหนึ่งเตียง มาวางไว้หนึ่งเตียง ตรงไหนดี ตรงตรงตรงนี้ดีกว่า นะอ๋ออยู่ได้แล้ว ยี่ หาที่สองนี่จะทำอะไรดี ขโมยของหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ไอ้นี่แม่ง เข้ามา เข้ามา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ